ทุกท่านครับ วันนี้ช่อง Endoo Farm Rak พาทุกท่านมาเยี่ยมชมไม้แดง ซึ่งมีการปลูกบนคันนาตั้งแต่ปี 2551 ของลุงสง่า บุญครอง ซึ่งลุงสง่า บุญครองนั้นอยู่ที่บ้านอุดม ตำบลชุมแสง อำเภอจอมพระ จังหวัดสุรินทร์ ซึ่งท่านก็มีพื้นที่อยู่ประมาณ 18-19 ไร่ แต่ว่าช่วงแรกๆ นั้นท่านก็เริ่มที่จะปลูกไม้แดงล้วนๆ เลยบนคันนา แล้ววันนี้เสียดายท่านไม่ได้อยู่ เพราะว่า 2-3 วันที่แล้วนี่พ่อท่านเสีย ตอนนี้ก็เลยได้พาญาติไปส่งที่หมู่บ้านอื่น เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยไม่ได้เจอท่าน แต่อย่างไรก็ดี วันนี้เราก็ได้มาเยี่ยมชมสวนของท่าน ซึ่งก็มีน้าจอง ซึ่งก็เป็นญาติของท่านได้พามาเยี่ยมชมด้วย ต้นไม้แดงที่ปลูกพื้นที่บริเวณแห่งนี้ ลุงสง่า บุญครองเริ่มปลูกตั้งแต่ปี 2551 ระยะของการปลูกนั้นนี่ทุกท่านจะพบว่าค่อนข้างที่จะถี่มาก เดี๋ยววัดดู น่าจะอยู่ที่ประมาณศอกหนึ่งได้ โอ้โห นี่ครับ และที่สำคัญก็คือท่านก็ปลูกติดกับรั้วของคนอื่นเลย แต่ว่าจากการสังเกตครับ ทุกท่านจะพบว่าทางฝั่งทิศตะวันตกเนี่ย ซึ่งตอนนี้เวลาอยู่ที่ประมาณเกือบ 5 โมงเย็นแล้ว ทุกท่านจะพบว่าฝั่งนาของลุงบุญครองเนี่ยจะมีร่ม ซึ่งก็เป็นร่มจากไม้แดงครับ เพราะนั้นแสดงว่าพื้นที่ของลุงบุญครองที่ปลูกไม้แดงเนี่ย พื้นที่ของท่านเนี่ยจะอยู่ฝั่งทิศตะวันตก เพราะนั้นเวลาที่พระอาทิตย์จะตกดินเนี่ย ก็แสงก็จะส่องมาฝั่งนี้ ก็เดี๋ยวจะพาทุกท่านเดินชมไม้แดงกันว่าไม้แดงที่ลุงสง่าได้ปลูกนั้นตั้งแต่ปี 2551 อายุเวลาก็อยู่ที่ประมาณ 14 ปี นี่ ลุงสง่าวันนี้ไม่ได้อยู่เสียดายมาก ก็เลยไม่ได้สัมภาษณ์ท่านเลย แต่ไว้โอกาสหน้า เดี๋ยวเราจะถือโอกาสมาพูดคุยกับลุงสง่าอีกครั้งหนึ่ง แต่วันนี้ก็ได้คุยกับน้าจองก่อน ซึ่งก็เป็นญาติของท่านได้พามาเยี่ยมชม ทุกท่านจะพบว่านี่ที่นาของลุงบุญครองนั้น ก็มีแสง เงาหรือว่าร่มเงาของไม้แดงเนี่ยส่องมา นี่ ซึ่งถามว่า นาที่ลุงบุญครองทำนั้นเสียไหมก็ไม่ได้เสียนี่ก็เป็นปกติ เพราะนั้นเนี่ยหลายคนที่เกิดคำถามตั้งคำถามว่าปลูกต้นไม้บนคันนาแล้วเนี่ยจะทำให้นาเสียไหมนี่ก็ไม่เห็นเป็นไรเพราะว่า จากการที่ลุงบุญครองทำนาเนี่ยร่มส่องมาทาง ทิศตะวันตกเนี่ยก็ ข้าวก็ยังสวยปกติไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแต่ว่านี่ครับทุกท่านจะพบว่าไม้แดงเนี่ยสวยงามมาก แล้วไม้แดงที่ลุงสง่าปลูกนั้นเนี่ยค่อนข้างถี่ด้วย นี่ ก็มีไม้บางชนิดแซมขึ้นมาซึ่งก็น้อยมากเช่นไม้ ประดู่อันนี้มีการแซมขึ้นมาแต่ว่าก็น้อย แต่ว่าล้วนๆหลักๆแล้วเนี่ยจะเป็นไม้แดงนี่ จะเป็นไม้แดงซึ่งลุงสง่าปลูกไม้แดงล้วนๆเลย เพราะว่าพื้นที่บริเวณแห่งนี้นี่ ดั้งเดิมจริงๆแล้วเนี่ยส่วนมากจะเป็นไม้แดง นี่ โอ้สวยงามมากครับ แล้วก็ลำต้นค่อนข้างที่จะตรงมาก ก็เดี๋ยวให้นายจองโอบดู นายจองโอบดูสิครับน่าอยู่ประมาณที่เท่าไหร่ คิดดูประมาณดูน่าจะอยู่ที่คร่าวๆประมาณเท่าไหร่
ไม่รู้นะ
โอ้ลำใหญ่เหมือนกันนะ
น่าจะ60 เซนได้อยู่เนาะ
ประมาณ
รอบต้น
เส้นรอบวงน่าจะเกิน น่าจะประมาณ100 กว่าได้ ครับเนี่ยเส้นรอบวงน่าจะอยู่100 กว่าได้นี่ครับสวยงามมากแล้วก็เวลาปลูกทีเนี่ย
ศอกเดียวเอง
ก็ศอกเดียวนะโอ้ศอกเดียวท่านปลูกถี่มาก นี่ครับปลูกถี่มาก แต่ก็วันนี้ท่านไม่อยู่ก็เลยไม่ได้สอบถามว่าเวลาที่ท่านปลูก ชิดเขตแดนของคนอื่นเนี่ยจะมีปัญหาไหมอันนี้ก็ท่านไม่อยู่ก็เลยไม่ได้ สัมภาษณ์ท่านเลย นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นเขตแดนของคนอื่นเนี่ยรั้วก็จะอยู่ที่ประมาณศอกหนึ่งเหมือนกัน ใช่ไหมนะจอง
ใช่
โอ้โหดูแกปลูกครับเนี่ย แล้วก็คันนานี่ก็ไม่ได้ใหญ่ ความกว้างน่าอยู่ที่ประมาณ
วาเดียว
เนี่ยนะครับเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ
1 วา
เกือบ 2 เมตรเนาะเกือบ2 เมตรได้
เมตรกว่า
หรือไม่ก็ประมาณเมตรกว่าๆนี่
เมตรครึ่ง
แล้วท่านก็ปลูกไม้แดงเนี่ยโอ้โหนี่ติดกับเขตแดนของคนอื่นเลยน่าจะห่างอยู่ประมาณราวๆ1 ศอกได้นี่ คือท่านปลูกตั้งแต่ปี 2551 ก็อยู่ที่ประมาณ 14 ปี 14 ปีเพราะว่าปี 2565 นะก็ 14 ปี นี่ ฝั่งที่เราเดินมาตะกี้เนี่ยไม้แดงจะปลูกฝั่งเดียวนี่ก็คือฝั่ง ถ้าเรามองจากฝั่งนี้ท่านจะปลูกไม้แดงจากฝั่งขวามือนี่ฝั่งขวามือ แต่พอมาอีกระยะหนึ่ง ท่านปลูกเป็นสองแถว นี่สองแถวก็จะกลายเป็นอุโมงค์ต้นไม้ ซึ่งเป็นอุโมงค์ไม้แดงล้วนๆ มีความสวยงามมาก จากการสังเกตเนี่ยจะพบว่าไม้แดงเนี่ย ซึ่งท่านได้ปลูกประมาณโดยเฉลี่ยแล้วอยู่ที่ราวๆศอกหนึ่งเนี่ย จะพบว่าการเจริญเติบโตของไม้แดงนี่ไม่เท่ากัน บางต้นนี่ก็ใหญ่ แต่บางต้นก็ยัง ก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่ แต่ว่าสอบถามจากภรรยาท่าน ก็บอกไว้ว่าก็จะมีเป็นสองช่วง ช่วงที่หนึ่งก็คือ ที่ปลูกแรกๆเนี่ยจะเป็นการปลูกตั้งแต่ปี 2551 ก็คือ 14 ปีที่แล้ว แล้วก็มีการปลูกเสริมขึ้นมาเรื่อยๆ ก็จะทยอยลดหลั่นระยะเวลาตามลำดับเนี่ย ตัวนี้ต้นใหญ่มาก โอ้โห ก็ทำเป็นเสาได้ ลำต้นก็ค่อนข้างที่จะตรง นี่หลายคนตั้งคำถามว่าปลูกชิดเนี่ยต้นไม้ไม่โตเนี่ยต้องมาดูที่นี่ ลุงสง่าทำให้เราเห็นชัดเจนแล้วว่าปลูกชิดเนี่ยยังไงต้นไม้ก็โต แล้วพื้นที่บริเวณแห่งนี้เนี่ย แทบจะไม่มีคนปลูกต้นไม้ แต่ว่าลุงสง่าเนี่ย ท่านมีแนวคิด ก็คือท่านรักต้นไม้ ทราบจากภรรยาท่านว่าท่านชอบต้นไม้ โดยเฉพาะไม้แดงเนาะ
ដើមក៏មានទេតែ ไม่มีไม้เลย
ครับเนี่ยก็สวยงามมาก
โล่งอย่างนั้นแหละ
เนี่ยพื้นที่เนี่ยแต่เดิมเนี่ยก็เป็นพื้นที่โล่งแบบนี้ แต่ท่านก็ดันคันดินขึ้นมา ก็ประมาณอยู่ที่เกือบ2 เมตรนี่ท่านก็ปลูกต้นไม้ นอกเหนือจากไม้แดงแล้วเนี่ยท่านก็จะมีการปลูกแซมแซม บางชนิด เช่นต้นประดู่ เนี่ยประดู่ก็ใหญ่เหมือนกันครับนี่ใหญ่มาก สวยงามทำเสาได้แล้วล่ะ นี่สวยงามครับ แต่ว่าก็น้อยไม่ค่อยจะมี ไม้ประดู่หรือไม้อื่นๆแซมเท่าไหร่ ก็ส่วนมากเนี่ยหลักๆเลยก็คือ ไม้แดงล้วนๆ โอ้สวยงามมากครับนี่ เดี๋ยวย้อนกลับไปดู นี่ครับสวยงามมาก ก็ ภรรยาท่าน คุยให้ฟังนะครับว่าช่วงแรกๆนั้นเนี่ย มีคน หาว่าท่านบ้า ปลูกทำไมต้นไม้ แล้วมาปลูกบนคันนาเนี่ยปลูกทำไม แต่ท่านก็ไม่สนใจ เพราะว่าด้วยอาศัยว่ารักต้นไม้ ปลูกอย่างเดียวเท่านั้น <laughs> เนี่ย 14-15 ปีผ่านไป กลายเป็นต้นไม้ที่มีความสวยงาม จุดตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นจุดที่ปลูก ทีหลัง เนี่ยทุกท่านจะพบว่า ต่อมาไม่นานเนี่ยท่านขุดสระ ขึ้นมาอีกบ่อหนึ่ง เสร็จแล้วเดี๋ยวได้ดินขึ้นมาพูน ก็ จากทุกท่านจะพบว่าตรงเนี้ยท่านจะปลูกไม้แดงอยู่ 3 แถว แล้วให้น้าจองวัดดูสิ ช่วงแถวที่ 1 ไปแถวที่ 2 อยู่นี่ประมาณเกือบ น่าจะประมาณเมตรกว่าๆ เนาะ เกือบ 2 เมตรได้ครับ ส่วนอีกแถวหนึ่งก็เหมือนกันครับ คือท่านปลูก 3 แถว แถวขอบสุดเนี่ยก็คือปลูกตั้งแต่ปี 2551 นี่ครับ ระยะความสูงอยู่ที่ประมาณ 13 ถึง 15 เมตรได้ ความสูงของมัน
ใช้ประโยชน์ได้แล้ว
นี่ทำเป็นเสาบ้านได้สบายมากครับ ส่วนแถวที่ 2 ที่ 3 นี่ก็เพิ่งปลูกได้ประมาณ 2-3 ปีครับ ตอนนี้กำลังเจริญเติบโต นี่ คือท่านเนี่ยชอบไม้แดง ก็เลยเลือกเอาเฉพาะไม้แดง แล้วพื้นที่ตรงนี้เนี่ยก็เป็นพื้นที่เหมาะสำหรับการปลูกไม้แดง ท่านก็เลยได้เลือกปลูกไม้แดง นี่เดี๋ยวถ่ายจากขอบอีกฝั่งหนึ่ง ซึ่งติดกับเขตรั้วของคนอื่น นี่ คือพื้นที่ของท่านเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่คล้ายๆ กับเส้นก๋วยเตี๋ยว คือสี่เหลี่ยมผืนผ้า คือพื้นที่ของท่านเนี่ยจะอยู่เหมือนตามแนวตะวัน ตามแนวตะวันครับเนี่ย ตามแนวตะวันครับเนี่ย สังเกตดูว่าเวลาที่ท่านปลูกต้นไม้เนี่ย ท่านจะปลูกบนคันนา เพราะนั้นเวลาที่พระอาทิตย์ขึ้นมาเนี่ย ก็ต้นไม้เนี่ยก็จะไม่ส่องหรือร่มเงาของต้นไม้เนี่ยจะไม่ไปกระทบกับพื้นที่ของคนอื่นนี่ เพราะนั้นเนี่ยถึงแม้ว่าท่านจะปลูกชิดขอบแดนขอบรั้วของคนอื่น แต่ว่าก็ร่มเงาก็ไม่ไปกระทบ เพราะว่าพื้นที่ของท่านนั้นอยู่ตามแนวตะวันครับ อันนี้คือท่านก็ได้วางแผนตามภูมิปัญญาของคนโบราณนี่ครับ นอกเหนือจากนั้นเนี่ยท่านจะมีการแซมด้วยไม้สะเดาเนี่ย ไม้สะเดาก็ลำต้นก็ตรงมากนี่ ตรงนี้มีต้นนินทรีขึ้นมาหนึ่งต้น แต่ว่าก็ท่านไม่ได้ปลูกนะครับ โอ้ วันนี้เสียดายครับ ไม่ได้คุยกับท่านโดยตรง ก็แต่ว่าก็เป็นเหตุสุดวิสัยจริงๆ ครับ เพราะว่าท่านต้องไปส่งญาติ ซึ่งเมื่อ 2-3 วันที่แล้วนี่พ่อท่านเสียนะครับ ก็เลยมีภารกิจเร่งด่วนต้องไปส่งญาติอีกหมู่บ้านหนึ่ง ต้องค้าง ก็เลยจากการนัดหมายเนี่ย ก็เลยไม่ได้คุยกับท่าน วันนี้ได้โอกาสดีดีครับที่มีน้าจองนะครับ ซึ่งก็เป็นญาติของท่านได้พามาเยี่ยมชมสวน นี่ครับ สวยงามมาก ก็ คิดว่าดูจากเฉลี่ยแล้วเนี่ยน่าจะประมาณกี่ต้นนะจอง โดยเฉลี่ยที่ปลูกพื้นที่บริเวณแห่งนี้ต้นไม้ โดยเฉพาะไม้แดง
น่าจะเกิน 100 ต้นอยู่นะ
โอ้ น่าจะประมาณเกือบ
เกือบ 200 หรือเปล่า
น่าจะประมาณ 200 กว่าต้นได้ เกือบ 300 ต้นได้ครับเนี่ย เท่าที่ดูแล้ว เพราะว่าท่านปลูกค่อนข้างถี่มาก ตรงนี้ท่านจะปลูกสะเดาครับ ก็โดยรวมแล้วก็คือถ้าวัดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือ 92 ถึง 93% นี่คือไม้แดงล้วนๆ <laughs> ส่วนถัดมาก็จะเป็นไม้สะเดาแล้วก็ไม้ประดู่ครับ ก็จะมีอยู่ 3 ชนิดนี้แหละนะครับ รวมกันก็อยู่ที่ 100% นะครับ แต่หลักๆแล้วเนี่ยน่าจะเป็นไม้แดงนี่ครับ แล้วก็นอกเหนือจากนั้นนี่พื้นที่ของท่านเนี่ยท่านก็ยังได้ขุดบ่อนี่ ก็เมื่อปีที่แล้วท่านก็ยังได้
โคกหนองนา
เอาพื้นที่ของตัวเองนั้นนะครับ เข้าร่วมกับโครงการโคกหนองนาด้วย เดี๋ยวเราเดินดูโคกหนองนาของท่านด้วย
นี่ 15 ปีเหมือนกัน
โอ้ อันนี้ต้น
ต้นอาราง
ต้นนินทรีครับนี่ โอ้
ต้นอนินทรีย์บ่
ต้นนินทรี
อินทรีย์
ครับ ก็เขมรนี่เรียกว่าเดิมตะเซกครับนี่ครับ เป็นไม้ที่โตไวมาก แล้วก็อายุ 15 ปีเหมือนกัน เดี๋ยวให้นายจองโอบดูหน่อยสิ
ว่าไม่โอบ
โอ้ยนี่ โอบดู โอ้โห
โอบ
โอ้สวยงามครับเนี่ย ก็หนึ่งโอบพอดี สวยงาม เดี๋ยวเราเดินดูโคกหนองนาของท่านนะครับ นี่ก็มีการขุดโคกหนองนาโอ้ปลาเยอะมากครับนี่ปลาเยอะมากพื้นที่ตรงนี้นี่ข้อดีก็คือว่าเหมือนเป็นที่ลุ่ม
ปลูกไม้ยาง
เนี่ยอันนี้ก็มีการปลูกไม้ยางนาเสริมมาทีหลังครับ ก็จากการสันนิษฐานคิดว่าเมื่อประมาณ 14-15 ปีที่แล้ว ก็ที่ท่านเลือกไม้แดงเนี่ยก็คงเป็นเพราะว่าเป็นไม้ท้องถิ่น ซึ่งก็ท่านก็หาเมล็ดหาอะไรมาเพาะเองเนาะครับ ไม่ได้มีการรับแจก แต่ว่าช่วงหลังๆเนี่ยเริ่มมีกล้าไม้ยางนาเนี่ยพอท่านขุดโคกหนองนาเนี่ยท่านก็มีไม้ยางนามาปลูกเนี่ยมีสะเดา มีประดู <laughs> มีมะฮอกกานีเริ่มเอามาปลูกแซมครับ <laughs> นี่โอ้สวยงามมากครับเนี่ยเดี๋ยวเดินดูครับนี่ ก็วันนี้เป็นโอกาสดีครับที่ช่อง Endoo Farm Rak ได้พาทุกท่านมาเยี่ยมชมไม้แดงของลุงสง่าบุญครองอยู่ที่บ้านอุดม
หมู่ที่ห้า
ตำบลชุมแสง
ไปดมหมู่ห้า
บ้านอุดมหมู่ 5 ตำบลชุมแสงอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์นะครับ ซึ่งก็ อยู่ใกล้กับหมู่บ้านของเจ้าของช่อง Endoo Farm Rak นี่เองไม่ไกลกันมาก ฝั่งนี้เนี่ยท่านเริ่มปลูกไม้สักนี่ก็จะปลูก3แถวเหมือนเดิมครับนี่แถวที่1แถวที่2แถวที่3นี่ครับปลูกทีเหมือนกัน นี่แต่ว่าแถวนี้มีการแซมด้วยกล้วย พื้นที่ที่มีการปลูกไม้แดงที่ผ่านมานี่คือท่านปลูก โดยที่ไม่มีพี่เลี้ยงคือกล้วยช่วยเลยครับนะท่านปลูกด้วย ไม้แดงล้วนๆแล้วก็พื้นที่ที่ท่านปลูกนี่ก็คือโชคดีว่าพื้นที่บริเวณนี้นี่มีน้ำค่อนข้างเยอะนะจองเนาะ
มันอยู่ติดห้วยไง
ติดห้วยด้วยครับเนี่ยโชคดีถือว่าเป็นที่ราบลุ่ม
ติดห้วย
ก็เลยมีน้ำตลอดเวลาเพราะนั้นเนี่ยท่านก็ปลูก ไม้และท่านก็ได้น้ำจาก ห้วยนี่แหละนะครับซึ่งพื้นที่ของท่านเป็นที่ราบลุ่มนะครับน้ำท่าอุดมสมบูรณ์ท่านก็เอาน้ำนี่แหละรดอันนี้ก็เป็นความโชคดีนะครับ แต่ความโชคดีนอกเหนือจากนั้นก็คือว่า ท่านได้ริเริ่มปลูก ต้นไม้ ก่อนคนอื่นเขาเลย ในพื้นที่ตำบลแถวนี้นี่แทบจะไม่มีคนปลูกต้นไม้เนาะ
ไม่มี
น้าจองเนาะ
เลี้ยงควายแถวนี้ยังไม่มีไม้เลยแต่ก่อนเลี้ยงควาย
ก็คือสมัยที่น้าจอง
เลี้ยงควายอยู่
ยังเป็นหนุ่มอยู่เนาะน้าจองเนาะ
เป็นเด็กวัยรุ่น
เป็นเด็กวัยรุ่นอยู่นี่ยังไม่มีเลยเนาะ
ไม่มีต้นไม้สักต้น
แต่ว่า
เลี้ยงควายแถวนี้แหละ
ลุงสง่านี่มาริเริ่ม คนแรกๆเลย เนี่ย
เดี๋ยวก็เมียนบ้านจะเจอมาเดิมเจ๊
ก็อาจจะมีแต่ก่อนแทบจะไม่มีต้นไม้เลยใช่ไหมน้าจอง
มาเดิม มีมันเมียนไป
เนาะไม่มีเลย
มันเมียนเลยมองคุยลือครับนี่ครับลือ
อันนี้ท่านก็เอาไม้มะค่าโมงครับมาปลูกเนี่ยเสร็จแล้วก็มีไม้ยางนานี่แล้วก็ มีไม้พยุงปลูกตามขอบบ่อ เนี่ยครับที่ขุดโคกหนองนาเข้าโครงการเมื่อปีที่แล้วนี่เอง ท่านเป็นคนขยันมากครับ ลุงสง่าบุญครอง ซึ่งไปที่ไหน ในละแวกหมู่บ้านท่านเนี่ยก็จะได้รับเสียงชื่นชมว่า
อันนี้มันตะไคร้เรียง
ท่านเนี่ยเป็นคนขยันมากอันนี้เป็นตะไคร้หอมเนี่ยตะไคร้หอมครับ
ไคร้หอมไหม ต้นออกเลย
เนี่ยตะไคร้หอม เดี๋ยวเราพามาเดินดูอีกจุดหนึ่งตรงนี้ฮะซึ่งถือว่าเป็นโคก
เดี๋ยวขโมยตะไคร้ไปปลูกก่อน
เนี่ยเดี๋ยวเรา นี่ คือพื้นที่ของท่านเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 18-19 ไร่ครับ แล้วก็ ท่านก็ ริเริ่มปลูก คนแรกๆเลย แล้วก็เข้าโคกหนองนานี่แรกๆเช่นเดียวกัน นี่ครับพื้นที่ของท่านก็จะสิ้นสุดตรงนี้เนี่ยท่านก็ล้อมเอาไว้ เดี๋ยวเราจะเดินดูอีกจุดหนึ่งครับ เพราะว่าพื้นที่ของท่านเนี่ยแบ่งโซนก็คือโซนที่ติดกับเขตแดนของคนอื่นนี่ก็คือปลูกต้นไม้แดงแล้วก็ไม้อื่นๆ ผสมเล็กน้อย ส่วนอีกฝั่งหนึ่งที่ติดกับเขตแดนของคนอื่นเนี่ยท่านก็ปลูกหญ้าครับเนี่ยเดี๋ยวเราเดินดู มีหญ้า โอ้สวยงามครับ อันนี้ก็จะมีหญ้าเนเปียเนาะปลูกให้วัว นี่ท่านก็เลี้ยงวัวด้วย แล้วก็ปลูกกล้วยหลากหลายชนิดเลยครับ นี่ฝั่งนี้ท่านก็ปลูกถั่วพร้านี่ครับ แล้วจะสังเกตเนี่ยทุกท่านจะพบว่าคันดินเนี่ยซึ่งมีความกว้างอยู่ที่ประมาณราวๆ3 เมตรเนี่ยนี่ครับร่องรอยท่านจะห่มด้วยฟางเนี่ยตอนนี้กำลังย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ย
แกจะหว่านถั่วพร้าเต็มแปลง
ท่านจะหว่านถั่วพร้าเต็มแปลงเลยใช่ไหมฮะ
เกี่ยวข้าวเสร็จ
เกี่ยวข้าวเสร็จเนาะแล้วก็เอาฟางมาห่มด้วยโอ้นี่คือความขยันขยันจริงๆครับเนี่ยทุกท่านจะพบว่าเนี่ยครับ
ไม่ใส่ปุ๋ยนะนาแกไม่เคยใส่ปุ๋ย
นาแกเนี่ยนะครับเป็นนาอินทรีย์
เป็นนาอินทรีย์
100% ไม่เคยใส่ปุ๋ย
ใส่แต่ขี้วัว
ใส่แต่ขี้วัวบ้างนี่นาจองบอกครับนี่
ไม่เคยใส่
ตอนนี้นะตอนนี้ลุงสง่าอายุเท่าไหร่แล้วนะจอง
ประมาณ50เศษ
50 เศษๆเนาะก็น่าจะอยู่ประมาณราวๆ56 57ได้ไหม
น่าจะ55ประมาณนี้
มันประมาณนี้ครับลุงสง่านี่ถือว่ายังแข็งแรงอยู่นะครับ นี่สวยงามมากนี่ท่านก็ปลูกกล้วยเป็นแถวยาวเลย แต่ฝั่งนี้ท่านไม่ได้ปลูกต้นไม้นี่แต่ว่าปลูก
หญ้าแทน
หญ้าเนเปีย
วัวเลี้ยงเยอะประมาณเกือบ20ตัว
เพราะว่าท่านมีวัวเยอะกี่ตัวนะจอง
เกือบ20ตัว 15 ตัวมั้ง
เกือบ 20 ตัวครับเนี่ย
6 ตัว
แล้วลุงสง่าเนี่ยไม่มีหนี้มีสินด้วย
ไม่มีหนี้มีสิน
ก็คือ
ฝากอย่างเดียว
มีเงินฝาก <laughs> อย่างเดียวเป็นคนที่มัธยัสถ์แล้วก็รู้จักวางแผน นี่ถ้าเกิดว่าขายต้นไม้แดงด้วยนี่ไม่ต้องพูดเลยครับเนี่ยโหเป็นเงินออมอย่างดีเยี่ยมเป็นเงิน
ขายแต่วัวก็พอแล้ว
ทองคำเขียวเนี่ยแล้วก็ขายวัวปีหนึ่งปีหนึ่งนี่โอ้เยอะแยะมากมาย
ปีหนึ่งแสน 2 แสน
การวางแผนชีวิตก็เป็นเรื่องสำคัญนะ เพราะนั้นเนี่ยใครที่มีพื้นที่ต้องออกแบบชีวิตออกแบบพื้นที่ให้สวยนะครับให้ดีให้งามเพราะว่าแก่ตัวมาแล้วเนี่ยจะลำบากถ้าวางแผนเหมือนลุงสง่านี่สบายมากเนี่ยข้าวก็สวยครับ เป็นข้าวหวานนี่ตรงกลางเนี่ยท่านก็ทำเป็นคันดินนะครับแต่อยู่ราวๆมา2 เมตรแต่ว่าตรงกลางไม่ได้ปลูกอะไรนี่แต่ท่านก็จะปลูกเฉพาะฝั่งนี้อ้าวเดี๋ยวเดินดูเดินไปถึงสุดฝั่งโน้นเลยโอ้โหฝั่งนี้ปลูกกล้วยโอ้โหกล้วยนี่น่าจะอยู่ราวๆ200-300 ต้นได้เยอะมากครับเนี่ยแล้วก็สวยงามมากนี่โอ้ เดินมาถึงจุดตรงนี้จะพบว่านี่เป็นปุ๋ยหมักที่ท่านทำเอง นี่ครับ ก็ท่านก็ไม่ได้ใส่ยา ไม่ได้ฉีดสารพ่นอะไรทั้งสิ้นนะครับ เนี่ยใช้เฉพาะปุ๋ยหมัก นี่กล้วยครับ โอ้ สวยงามมากกล้วย นี่สวยงาม เดี๋ยวเราเดินไปอีกนิดนึง นี่ โอ้ สวยงาม นี่ครับ ก็ใครหลายคนที่วางแผนชีวิตว่าจะมาอยู่ที่บ้าน ก็สามารถออกแบบชีวิตแบบนี้ได้ ช่วงแรกๆ ลุงสง่านี่ไม่ได้ขุดบ่อ ท่านก็ทำนาเป็นปกติ แต่ว่าช่วงแรกๆ ท่านแค่วางแผนดันคันดิน ก็อยู่ที่ราวๆ เกือบ 2 เมตร แล้วก็ท่านก็ปลูกต้นไม้ นี่เยอะแยะมากมาย สวยงามมาก นี่ได้ทุกท่านมาดูอีกจุดหนึ่งครับ นี่ก็จะเป็นไม้แดงที่ท่านได้ปลูกไว้ เรียงแถวกระดานหนึ่ง ก็อีกฝั่งหนึ่ง พอขยับขึ้นมาอีกจุดหนึ่งก็จะมีไม้แดงที่ท่านปลูกไว้เป็นสองแถว ซึ่งก็ได้พาทุกท่านมารับชมแล้ว ก็วันนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีครับ ที่ทางช่อง Endoo Farm Rak ได้พาทุกท่านมาเยี่ยมชมสวนลุงสง่า บุญครอง หมู่ 5 บ้านอุดม ตำบลชุมแสง อำเภอจอมพระ จังหวัดสุรินทร์ แต่ว่าน่าเสียดายครับ วันนี้เป็นเหตุสุดวิสัยจริงๆ ก็คือเราไม่ได้เจอลุงสง่า เนื่องจากว่าลุงสง่านั้นต้องไปส่งญาติกลับบ้าน เพราะว่า 2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ยพ่อของลุงสง่าเสียนะครับ ก็เลยยุ่งนิดหนึ่ง นั้นทำให้ทางช่วยดูฟาร์มรักก็เลยไม่ได้คุยกับท่าน แต่ว่าก็ได้คุยกับภรรยาของท่าน รวมทั้งวันนี้ก็มีน้าจองซึ่งก็เป็นญาติของท่านพามาเยี่ยมชมแทนลุงสง่า ก็หวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าวันนี้ทุกท่านจะได้รับชมวิธีการปลูกไม้แดง การปลูกไม้แดง และก็บรรยากาศของการปลูกไม้แดงที่สวนลุงสง่าครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Endoo Farm Rak เราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ช่อง Endoo Farm Rak ขออนุญาตลาก่อน สวัสดีครับ